อย่ายนั้นมาเลือกเอาเลยฉันจะยิ้มชี้จามีรูจี Man ่ะเวอ่าเล้มั้ยล่ะตั้งใจจะหนุนลาลาตั้งใ้จะหนุนลาลาไม่มากอ